ถามตามมนุษย์ขี้สงสัยฮะว่าก็โอเคละที่ไปยื่นบอกให้ยกเลิก
<laughs>
MOU 2543 กับ 44 เนื่องจาก เขาก็ขัดสนธิสัญญาเจนีวามาตรา 60 มาตราอะไรนะ 56 เอ๊ะ5 56นะฮะ แต่นี่ที่ผมสงสัยคือว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องมีระยะเวลาผลบังคับ 8 เดือน 12 เดือนแล้วไปผูกโยงกับเรื่อง การทำประชามติด้วยตกลงเราจะให้ทำประชามติไหมเนี่ย
เออยังไงกันแน่ครับ
คือในคณะที่เราไปเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำประชามตินะครับ นะฮะแต่ทีนี้ไอ้ข้อความตรงข้อเสนอตอนท้ายเนี่ยมันโยงกับตรงพารากราฟนำที่บอกว่า
อ่า อ่า
ในระหว่างนี้ให้สั่งการระงับการประชุม JBC GBC และ RBC ไว้ก่อนจนกว่าคณะรัฐมนตรีจะมีมติดังต่อไปนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะเสียสิทธิและความชอบธรรมในการยกเลิกสนธิสัญญา
อืม
คือมันเป็นอย่างนี้ครับ คือ ขณะนี้เราอยู่ในเงื่อนไขที่จะสามารถยกเลิก MOU 43 ได้นะตามอนุสัญญากรุงเวียนนาไอ้ Article 60 เนี่ย นะครับ
ที่บอกว่ามีการละเมิดอย่างร้ายแรง
เพราะแต่ ใช่ แต่ทีนี้ในอนุสัญญากรุงเวียนนาเนี่ยก็วางหลักเรื่องพฤติการเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยว่าถ้าเกิดมันมีพฤติการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราจะยกเลิก สนธิสัญญานั้นไม่ได้นะฮะ
อืมอืม
คือ หมายความว่าถ้าเราไปเจรจา JBC GBC RBC ก็คือเป็นการสละความชอบธรรมและเป็นการสละสิทธิ์ที่จะยกเลิก
อ๋อ
นะฮะเพราะถ้าไปประชุมปุ๊บถ้าเกิดเรายอมรับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ที่จะคุยต่อว่างั้นถูกไหม
เรายอมรับและยิ่งถ้ามีข้อตกลง
อืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็ยิ่งมีเงื่อนไขต่างๆที่ปฏิบัติหลังจากการเจรจาแล้วเนี่ยมันคือการ รองรับความชอบที่จะทำให้ MOU 43 เนี่ยอยู่ต่อได้โดยเราไม่สามารถยกเลิกได้ตามเงื่อนไขของสัญญากรุงเจนีวา นะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องไปยื่นฮะว่าต้องขอให้คณะรัฐมนตรีมีมติ นะครับโดยมีเงื่อนไขก่อนก็คือสั่งการให้ระงับการประชุมทั้งหมดก่อนแล้วเราก็สงวนสิทธิ์ในแง่ของการบอกยกเลิกนะครับแล้วก็ที่เราบอกให้8เดือนกับ12เดือนเนี่ยนะครับ8เดือนเนี่ยก็เพื่อ หลังจากที่เราแสดงเจตจำนงว่าเราจะยกเลิกไปแล้วเนี่ยนะครับจะไปดำเนินการต่ออะไรนั้นก็ได้ซึ่งหมายความว่าถ้ารัฐบาลประสงค์ที่จะมีประชามติ นะครับประสงค์ที่จะมีประชามติ นะครับซึ่งเขาบอกว่าเกิดภายใน4เดือนเนี้ยนะครับ
อืม
ถ้าผลประชามติ อันนี้นะซึ่งเป็นประชามติในเชิงของการปรึกษาหารือนะครับไม่ได้มีผลบังคับนะฮะ คือรัฐบาลปรึกษาประชาชนซึ่งประชาชนมีความเห็นอย่างไรก็แล้วแต่รัฐบาลจะเอามาใช้ในการพิจารณาแต่จะไม่ทำตามก็ได้
ครับ
อันนี้เป็นเงื่อนไขประชามติประเภทนี้นะครับไม่ใช่ประชามติรัฐธรรมนูญที่ว่าเอาหรือไม่เอาเลิกหรือไม่เลิกหรือว่า
อ๋อ อ้าวเหรอเหมือนฟังความเห็นงั้นอืม
แก้ไขหรือไม่แก้ไขอันนั้นแตกต่างกัน ใช่เป็นเพียงการฟังความเห็นนะฮะแล้วก็พอเกณฑ์การฟังความเห็นเนี่ยรัฐบาลเนี่ย จะอยู่รักษาการต่อเนี่ยประมาณ 3-4 เดือน การมีประชามติไว้ในช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าสอดคล้องตรงนี้กับผลการที่
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจกับการที่จะเลิกว่าจะมีผลอย่างไรเนี่ยจะรอผลประชามติเนี่ยก็เป็นระยะเวลาช่วงระยะประมาณ8
อืม
เดือนหนึ่งซึ่งเป็นระยะเวลาที่พอเหมาะพอสมเพราะยังอยู่ในช่วงของการรักษาการและมีผลประชามติ ในการสนับสนุนหลังอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรง
อืม
อืม
นี้คำว่าภายใน8 เดือนนะครับมันจึงไปสอดคล้องกันเรื่องประชามติด้วยครับ
อ๋อ
แต่
นะฮะ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ให้ทำประชามติแบบเอาไม่เอาแต่ให้แค่ฟังความเห็น
ก็คือเงื่อนไขรัฐธรรมนูญเป็นแบบนั้นฮะเพราะประชามติแบบนี้มันเป็นประชามติแบบปรึกษาหรือ ไม่ใช่ประชามติมีแบบมีผลบังคับในทางกฎหมายนะครับ
อ๋อ เออผมก็นึกว่าผลออกมาอย่างไรต้องปฏิบัติตามไม่จำเป็น
ไม่ครับไม่ครับอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าถ้าคณะรัฐมนตรีมีความประสงค์จะปรึกษาหารือ นะครับประชาชนก็ให้จัดการออกเสียงประชามติได้ ซึ่งอันนี้มันคือประชามติแบบปรึกษาหารือ
อืม
นะครับไม่ใช่
อ๋อ
อืม
ประชามติที่เรียกว่า referendum แบบ
อ๋ออ๋อ
อืมอืม
100% เป็น consultative referendum หรือบางทีเราก็
อืม
อืมเพราะนั้นในหลักคิดเราก็คือว่าเราต้องชิงบอกยกเลิกMOU
ไปเข้าใจใกล้ๆกับเรื่อง ของประชาพิจารณ์ ใช่
43 44ไปก่อน ใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผลที่จะตามมาตามเงื่อนไขของสนธิสัญญาเจนีวาเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่เดือนกี่เดือนว่ากันไป แต่ว่าถ้าเราไม่บอกเลิกตอนนี้แล้วเราไปเจรจา
ครับ
JBC RBC เนี่ยมันเหมือนเราเท่ากับเราสละสิทธิ์ไกลๆที่จะไม่บอกเลิก ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเป็นการเหมือนประกาศเสมือนว่ายอมรับที่จะปฏิบัติต่อ
อืม อ
นะฮะก็คือไม่ยกเลิก
ื ม
เอ๊ะอาจารย์คมสันอันนี้ทั้ง 43ทั้ง44เลยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นในที่วางเรื่อง ครับ ใช่ครับ444เนี่ยเราให้เวลา12 เดือนตามเงื่อนไขของ ข้อ56ของอนุสัญญากรุงเวียนนาครับซึ่งให้ระยะเวลา
อืม
อ๋อ
ระยะ1 ปีอันนี้เป็นไปตามเงื่อนไข
คือ มันมีเงื่อนไขเหรอว่าบอกเลิกวันนี้แต่จะมีผล
ของกฎหมายระหว่างประเทศ ใช่ใช่
ในอีกปีหนึ่งข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คือตามarticle 56ของอนุสัญญากรุงเวียนนาครับ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือจะถ้าเราบอกวันนี้ก็สรุปแล้วบอกวันนี้ปุ๊บว่าจะยกเลิกเราก็ต้องไม่คุยอะไรกับกัมพูชาแล้วอย่าง
ครับเพิ่ม ครับ
อืม
นั้นเหรอฮะ
อืม
โดยหลักการก็ไม่คุยแล้วครับ นะครับ
อ๋อ
อืม
หรือถ้าจะคุยก็ต้องคุยหลังจากเราแสดงเจตจำนงยกเลิกแล้ว จากนี้จะไปคุยเรื่องอะไรเพื่อจะแก้ปัญหาบางเรื่องเนี่ยก็ไม่เป็นถือว่าเป็นการยอมรับแล้วฮะ
อืม
อ๋ออ๋อแต่เราแสดงเจตนารมณ์
อืมอืม
ครับ
ไว้ก่อนว่ากูเลิกแล้วนะ
ใช่ใช่
อืม
เลิกแล้วนะ
อืม
ทีนี้อาจารย์คมสันมันจะมีปัญหาไหมเรื่องสถานการณ์ชายแดนเนี่ยที่มันบางทีมันก็ต้องพูดจาตกลงต้องขึ้นโต๊ะกันอ่ะ
เพราะฉะนั้นการเจรจาก็อยู่ตรง
มันจะไปเข้าข่ายไหมว่ามันจะไป
ครับ
สามระดับอย่างที่ว่า JBC RBC
คื อเขาบอกว่า
ครับ
ต้องบอกเลิกซะก่อนแสดงเจตจำนงก่อน แล้วหลังจากนั้นจะคุยได้แต่ถ้ายังไม่แสดงเจตจำนงว่าจะเลิกอย่าเพิ่งไปคุยถูกไหม
อ๋อ อืม ใช่ไหมอาจารย์
ครับครับใช่ครับ ทีนี้ถ้าจะไปคุยเนี่ยคือจริงๆ
อ๋อ
JBC GBC RBC เนี่ย MOU 43 เนี่ยได้กับถูกกำหนดให้ รองรับกลไกที่มีอยู่เดิมนะฮะ JBC GBC RBC เนี่ยเป็นกลไกที่มีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น ตัวปัญหาก็คือการประชุมของ JBC GBC RBC นะครับที่ผ่านมามันอยู่ภายใต้กรอบ MOU 43 ซึ่งกัมพูชาไม่ยึดถือทั้งที่เป็นคนทำข้อตกลงแล้ว
อืม
นะครับส่วนเราอะยึดถืออยู่ฝ่ายเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นการแสดงเจตจำนงเลิกเนี่ยนะครับแล้วจะไปประชุม
อืม
JBC GBC และ RBC ก็คือเราไม่อยู่ภายใต้กรอบตรงนี้ นะครับซึ่งคุณจะเจรจาใน
อ๋อ
คือหลุดออกมา
เงื่อนไขอย่างไรก็แต่ไม่ยอมรับ หลุดออกมาครับในเงื่อนไขเหล่านี้ครับใช่ครับ
เพราะนั้นปฐมบทเลยก็คือรัฐบาลต้องประกาศเจตจำนงยกเลิก MOU 4344 กับกัมพูชาก่อนในข้อเสนอของเรา
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่า
อืม
ทีนี้ขั้นตอนคนก็จะสงสัย
44 เนี่ยมัน ครับ
บอกว่าอ้าวถ้าเราไปประกาศยกเลิกปุ๊บมันก็ไม่มีกรอบเจรจาอะไรเหลืออยู่เลยเนี่ย
เออ เออเออ
มันจะวุ่นวายไหม
เออสถานการณ์จะบานปลายไหมอาจารย์
อ๋อไม่บานปลายหรอกครับเพราะว่าจริงๆมีกรอบก็กัมพูชาก็ไม่ทำตามกรอบนั้นอยู่แล้วแล้วเราจะทำตามกรอบนั้นด้วยเงื่อนไขเหตุอะไร เราก็กอดอยู่ฝ่ายเดียวขณะที่เขาไม่ได้สนใจ
อืม
เขากอด MOU 43 ก็เพราะว่าเราไปกอดและปฏิบัติตามแต่เขากอดไว้เพื่อให้ไทยปฏิบัติตาม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าการเจรจาในรูปแบบนี้นี่มันเจรจาไม่ได้ถึงจะมี
อืม
MOU 43 ก็เป็น MOU ที่ไร้ผลในการจะเจรจาอยู่ นะครับ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นการไม่มีกรอบกับอาจจะเป็นเรื่องที่เจรจาง่ายกว่าเพราะว่ามันต้องมี อำนาจกดดันมากขึ้นนะครับกว่าปกติของการมี
อืม
MOU 43 แต่ขณะที่เขาเนี่ยทะลุกรอบมาตั้งนานแล้วเขาไม่เคยทำตาม เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้นะครับ
คืออาจารย์กำลังบอกว่าพอไม่มีกรอบปุ๊บคราวนี้มันจะกดดันทั้งสองฝ่ายแล้วว่าต้องพยายามกลับมาหากรอบ
อำนาจต่อรองจะเท่ากันแล้ว
ซึ่งมันอาจจะกลายเป็น MOU ใหม่อะไรในอนาคตก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่อำนาจต่อรองจะเท่ากันแล้ว อันนั้นก็ว่ากันไปใช่ครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีไว้ต่อไปอะครับอันนี้พูดง่ายๆตรงนั้นเลย
อืม
อืมอืมมันหมดความจำเป็นเพราะฉะนั้นต้องแสดงเจตจำนงนะฮะเจตนารมณ์ชัดเจนเลยบอกเลิก นะ
อืม
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้นายกแสดงท่าทีไงผมเห็นเมื่อวานก็รับจดหมายเสร็จก็เดินไปเลย
เออ
ก็เหมือนรับพิจารณาแต่ก็ยังไม่เซเยเซมันจะมีการนัดคุยรายละเอียดอะไรกันไหม
ก็ เราก็ทำการยื่นนะครับอาจารย์บันเทพก็ได้อ่านเนื้อความในเอกสารให้กับสื่อมวลชนได้รับฟัง นะครับรวมทั้ง
อืม
ครับ
ท่านนายกด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าข้อความที่อยู่ในหนังสือเนี่ยขณะนี้อยู่ในสาธารณชนแหละ
อืม
นะครับ
อืม
อืม
เมื่อนายกได้รับไปแล้วเนี่ยจะปฏิบัติไม่ปฏิบัติอันนี้เราก็ไม่ได้บังคับนะฮะ
อืม
ซึ่งท่านอาจจะกลับไปนั่งอ่านและพิจารณาก่อนเพราะเราเชื่อว่า นักการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ความเข้าใจเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วมันเป็นเทคนิคเฉพาะจริงๆ ในกลุ่ม
อืม
อืม
นักกฎหมายเองที่ไม่ใช่ศาสตร์นี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราได้ประกาศต่อสาธารณะให้นายกรัฐมนตรีรับทราบแล้วและต่อไปถ้าเกิดไปเจรจาและเกิดความเสียหายเนี่ย เราได้มีการแจ้งให้ท่านทราบแล้วว่าทำแล้วจะมีปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบฮะในอนาคตถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นครับ
อืม
อื
อืม
ส่วนเรื่อง
มอืม
เพราะแล้วในระหว่างนี้ถ้ารัฐบาลยังครมยังไม่ยอมยกเลิก
การประสานนั้นก็บอกว่า
MOU 43 44แล้วไปฝืนเจรจา JBC RBC GBC อะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เรามองว่าจะ
ครับ
สร้างความเสียหายเนาะ
ก็คือว่าถ้าเจรจาต่อไปและต่อมาประชามติทำไปแล้วบอกยกเลิก คราวนี้จะไปยกเลิกไม่ได้ละ
อืม
นะฮะก็เท่ากับเราสละสิทธิ์ในเรื่องของการยกเลิกตาม
อืม
Article 60 ของอนุสัญญาเจนีวา 1969 นะฮะ
เพราะพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป
คืออันนี้เป็นเทคนิคทาง
อืมอืม
ใช่ซึ่งเรื่องนี้ทาง นักกฎหมายของเราที่ในกลุ่มเราที่เราดูก็คือดร.ธเนศ สุจาริกุลเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญานะฮะ ท่านเป็นคนวางข้อกฎหมายเรื่องเหล่านี้
ครับ
นะครับท่านก็บอกว่าถ้าไปเจรจาต่อแล้วมีประชามติออกมาคราวนี้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาแล้วจะกลายเป็นปัญหาทางการเมืองค่อนข้างเยอะเพราะในเมื่อถ้าเกิดมีประชามติแล้วเลิกแล้วเนี่ยและรัฐบาลไม่เลิก
อืม
อันนี้จะเป็นปัญหา
อืม
นะครับแล้วก็ข้อสำคัญเราได้บอกไว้แล้วว่าถ้าจะเลิกก็ต้องเลิกก่อนประชามติ
อื ม
นะครับไปเลิกหลังประชามติไม่ได้ครับเพราะจะเกิดความเสียหายอย่างแน่นอนในเรื่องเหล่านี้
อืม เออคือประชามติคือสิ่งที่จะรองรับสิ่งที่รัฐบาลจะทำณขณะนี้ถูกไหม ถ้าฟังจาก
ที่ต้องยกเลิก
ใช่ครับ
ที่ต้องยกเลิกถูกไหมอาจารย์
คือจริงๆการยกเลิกไม่ต้องอาศัยประชามติก็ได้นะครับเพราะเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร
อืม
นะแต่ที่รัฐบาลจะให้ทำประชามติเนี่ยผมคิดว่าเพื่อ
ครับ
เขาหาหลังพิงอ่ะ
หาหลังพิงอ่ะ เขาหาหลังพิงแต่ทีนี้กระบวนการหาหลังพิงเนี่ยก่อนที่จะพิงได้เนี่ยคุณต้องสร้างกระบวนการให้มันพิงได้ก่อนก็คือต้องยกเลิกก่อน
อืม อืมอืม
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดประชาชนไม่เลิกบอกก็เลิกขึ้นมาแล้วคุณไม่เลิกแล้วคุณไปเจรจาถ้าก็ยอมรับไปแล้วกัมพูชาก็โต้ได้
อ๋อเออเออ
ว่านี่ไงเราผิด เราเป็นผู้ผิดสนธิสัญญาเหล่านั้นนะครับเนื่องจากเหตุการณ์นั้นเราไม่ยอมรับในการเจรจาในครั้งหลังแล้ว
อืม
นะฮะ
อืม
อันนี้จะเป็นความเสียหายที่หนึ่งก็คือจะเลิกไม่ได้สองเราไม่รู้ว่าเงื่อนไขนั้นจะยิ่งทำให้ไทยเสียดินแดนมากขึ้นหรือเปล่าในการเจรจาครั้งนั้นครับ
อืมอืม
อืม แต่ดูเหมือนรัฐบาลก็จะรีรีรอรอไอ้กรรมาธิการชุดที่ตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษา
เออนะ ทั้งสภาบนสภาล่างเนี่ยจะรอผลศึกษาเขาเนี่ย
เอออันนั้นมันจะเสร็จเมื่อไหร่อาจารย์
นะ
อันนี้ผมไม่ทราบแต่ก็ทราบว่าแต่จะมาเทศว่าก็ประชุมไปเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม
อืม
ประชุมไปเยอะแล้วน่าจะ
แนวทางเขาเป็นยังไงเหมือนทางกลุ่มอาจารย์คมสันหรือเปล่าบอกเฮ้ยเลิกเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชัดฮะไม่ชัดเพราะมีผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายครับผม
ไม่ชัดใช่ไหม ยังไม่ชัดว่าจะไปในทาง อยู่ต่อหรือจะเลิกถูกไหมอาจารย์
แต่ทางไหนใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ยังไม่ชัดฮะ
อืม ครับครับครับนะฮะ
ยังไม่ชัดในทางไหนครับผม
ไอ้เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์คมสันบอกเราเนี่ยผมสงสัยเรื่องประชามติไอ้ตามกฎหมายประชามติเนี่ยฉบับแก้ไขเนี่ยนะมันมีการแยกแยะไอ้หัวข้อในการทำประชามติใช่ไหมว่าผลออกมาแล้วต้องทำตามกับผลออกมาแล้วเป็นแค่คำแนะนำก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับ
ในรัฐธรรมนูญน่ะมีเรื่องประชามติอยู่สองมาตรา นะมาตราหนึ่งอ่ะอยู่ มาตราหนึ่งอยู่ในหมวดของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยตรงแต่ใช้กฎหมายออกเสียงประชามติเดียวกัน
ครับ
อันที่สองอยู่ในหมวดของเรื่องฝ่ายบริหารถ้าผมจำเลขไม่ผิด
อืม
น่าจะประมาณ164หรือ168อะไรนี่ไม่แน่ใจเราๆนะฮะซึ่งวางเงื่อนไขว่ารัฐบาลจะปรึกษาหารือประชาชนด้วยการออกเสียงประชามติก็สามารถทำได้
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นในกฎหมายประชามติจึงมีสองแบบแบบหนึ่งที่มีผลทันทีก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเกิดมีประชามติขึ้นมา
อ๋อ
สภาก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแต่กรณีของการปรึกษาประเด็นสำคัญอย่างเช่นปัญหาชายแดน
อืม อืม
MOU 43 44 จะเลิกไม่เลิกเนี่ยอันนี้เป็นการปรึกษาซึ่งรัฐบาลจะยึดตามประชามตินั้นหรือไม่ก็ได้ นะหมายความว่าเป็นการเขาเรียกว่า consultative
อืม หรืออย่าง entertainment ก็เข้าเงื่อนไขนี้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์คมสัน
ใช่ก็เข้าเงื่อนไขนี้เหมือนกันที่เขาจะไปตอนแรกที่เขาบอกจำประชามติจะให้มีเนี่ยนะฮะเราก็เข้าเงื่อนไขอันเดียวกันคือปรึกษาหรือครับไม่ใช่แบบมีผลทันที นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประชาชนบอกว่าไม่เอา
อ๋อ เออเออเอออันนี้เราก็ผม
Internet Complex รัฐบาลเอาเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาครับ